สวัสดีครับผมเซลล์ใหญ่นะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับนะก็รอกันมานานเลยนะลูกค้าเจ้านี้จองมาตั้งแต่ธันวาคมแล้วนะครับนะก็มีฤกษ์รับรถ ครบรอบนะครับครบรอบวันแต่งงานนะครับกับลูกค้านะก็ดีใจด้วยครับรถลงทันและผมก็ดีใจมากเลยนะจะเป็นส่วนหนึ่งในการหารถสวยงามให้กับลูกค้าตอนเช้าเนี่ยผมถ่ายภาพไปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับรอบนึงนะครับสวยงามมากนะลูกค้าบอกว่าถูกใจมากเลยแล้วก็ตอนเย็นครับผมล้างรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับและสวยงามขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย ผมนั้นเลยอยู่ด้านหน้าเลยครับนี่ตอนนี้ก็มีเซลล์ที่ รถมันสวยเนาะก็มีคนมาขอถ่ายภาพถ่ายอะไรนะครับนะโอเคตัวนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner Leader G ครับผมตัวนี้ราคาสีขาวนะครับจะอยู่ที่ 1,412,000 บาทครับตัวนี้เป็นตามโปรโมชั่นให้เลยนะครับกับลูกค้านะตัวนี้ผมอัปเกรดเป็น GR Sport ให้เลยครับอัพตรงไหนบ้างไปดูกันครับ ขั้นแรกเลยครับผมตัวอัพ GR นะนี่ตัวนี้จากไฟปกติก้างธรรมดานะตัวนี้ผมอัพเป็นก้างปลาให้เลยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับตัวที่2ครับนี่ครับครอบไฟตัดหมอกนี่เป็นเนี้ยสวยงามมากเลยนะครับนะกระจังหน้าก็เป็น GR Sport ด้วยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้จากธรรมดาครับตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วให้ด้วยสวยงามมากเลยครับ และที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Fortuner นะครับ โลโก้ฝากระโปรงครับนี่ตัวนี้ต้องมีตัวนี้นะครับนะมันถึงจะครบครันกับการที่จะบอกว่าเฮ้ยเราซื้อ Fortuner นะโลโก้ Fortuner นะครับนี่ตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ผมติดให้พร้อมเลยนี่ Fortuner แบบนี้ นี่นะครับสวยงามไหมครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันครับนะรอบคันก็มาดูครับว่าผมแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับนะ ตัวนี้ครับ ล้อแม็กลูกค้าเอาแบบเดิมๆนะครับตัวนี้นะก็เป็นขอบ18นิ้วตัวนี้จะได้ยางเป็น Bridgestone Dueler นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะ นี่นะครับตัวนี้ปกติแล้วหลังคาเป็นสีขาวนะผมก็ทำนะหลังคาดำให้นะครับพร้อมคานนะเสา A เสา B เสา B พร้อมเลยนะครับนี่เนี่ย จนถึงด้านหลังเลยแบบนี้นะ นี่ครับนะหลังคาดำจนถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนอกนั้นครับนี่นะกันศาสตร์สวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ไง กันศาสตร์สวยงามแบบนี้เลยนะแล้วก็มีการลอยมือจับด้วยนะครับโตโยต้า แท้ๆเลยนะแบบนี้นะครับ นี่ เท่านั้นยังไม่พอครับนี่ตัวนี้ด้านหลังนี่ครับ GR Sport โลโก้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ diffuser ด้านล่างนี่ฮะเห็นไหม เห็นนะนี่เหมือน GR Sport เลยครับนี่ตัวนี้นะครับ step นี้ นะก็เป็นโลโก้ GR อ่ะเป็นโลโก้Leader นะครับตัวนี้ จะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับนะให้ลูกค้าบอกได้นะครับลูกค้าก็บอกว่าติดไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ตัวนี้มาเพิ่มพิเศษนะครับ ก็คือ อัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะเห็นไหมตัว Leader G ปกติมันจะเป็นแบบธรรมดานะตัวนี้ผมก็อัปเกรดให้ครับนะ นี่เป็นโช้คไฟฟ้าให้นะครับแล้วก็ชุดโช้คเดิมนะผมคืนลูกค้าให้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะเป็นชุดอัปเกรดให้นะครับพร้อม kick sensor นะเมื่อกี้ก็คือเตะ ปิดเตะเปิดได้เลยนะครับนะเดี๋ยวตอนปิดเดี๋ยวผมโชว์ให้อีกทีหนึ่งนะด้านหลังนะครับตัวนี้ผมก็วางเป็นถาดวางของให้ครับนี้เพิ่มเติมให้ลูกค้านะ ถาดวางของเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ พับเบาะได้นะปกตินะครับของ Fortuner เลยนะครับ ส่วนตัวอัปเกรดนะขาฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อันนี้ที่ผมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะนี่ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คืออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับจะไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นที่แปลงจะเป็น GR Sport นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันหน่อยนะครับว่าด้านในมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ Leader G เป็น Push Start นะครับมาพร้อมกับ Paddle Shift อยู่ตรงนี้เปลี่ยนเกียร์ที่นิ้วมือก็ได้นะ multifunction ต่างๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วตรงนี้เป็นไม้ด้วยลายไม้ด้วย นี่นะครับ หน้าจอมีนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังก็ มองเป็นกล้องได้เลยนะครับตัวนี้นะมีปรับแอร์ปรับอะไรได้พร้อมนะครับ วางแก้ว นี่นะเบรกมือ นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับนะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะตัวนี้ก็มีโหมดให้ขับนะครับ Eco Mode กับ Power Mode นะ ถือว่าใช้งานเพิ่มมากขึ้นได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังให้แล้วและเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งซ้ายขวาเลยนะครับแบบนี้นะ ตัวนี้เนื่องจากว่าผมอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปุ่มตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาให้นะครับนี้เห็นไหม นี่ผมก็แล้วใครนะครับนะลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัว Toyota Fortuner นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S นะครับหรือว่าตัว G หรือเป็น Legender นะครับถ้าอยากจะแต่งง่ายๆอย่างนี้นะครับผมแนะนำนะลูกค้าซื้อเป็นตัว Leader G แบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า มีงบที่จะแต่งให้เป็น GR Sport แบบนี้ให้เลยนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าลูกค้าดูเป็นตัว S นะครับก็อาจจะต้องเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะถ้าแนะนำก็คือเป็นตัว G ดีกว่าแต่ถ้าลูกค้าจะเอาเป็นตัว S แนะนำนะครับทำโปรตัว S เลยก็คือเบาะหนังให้ทั้งคันและเปลี่ยนล้อแม็กเป็น 20 นิ้วให้เลยนะครับกับเซลล์ใหญ่นะครับนะที่สนใจรถแบบนี้นะครับ Fortuner แต่ง GR อย่างนี้สวยๆนะครับก็ทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับ นะมาดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับแล้วก็มาดูแนวทางการแต่งของตัวรถ Fortuner ก่อนได้นะท่านใดที่สนใจทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับ มาดูรถก่อนแล้วค่อยตัดสินใจครับผม